มาถึงราศีมีนครับอาจารย์ครับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับส่งจิตส่งใจกันมานะครับการงานการเงิน
ค่ะ ค่ะ เงินความรัก
ความรัก สุขภาพ
สุขภาพ และ
โชคลาภครับมาดูกันนะครับชาวราศีมีนนะครับว้าวนะครับ ความรักครับ สุขภาพว้าว แล้วก็โชคลาภครับ
ค่ะมาดูกันนะคะการงานในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีมีนนะคะคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะในเรื่องการงานของคุณนะคะคุณก็จะเรียกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณน่ะได้จับต้องได้หยิบได้ทำนะคะได้คิดได้หาช่องทางทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ครับ
นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณมีช่องทางให้คุณเลือกมากมายที่จะส่งผลให้คุณมีหน้าที่การงานหรือมีอาชีพที่ประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังมันมีมาให้คุณมากเลือกมากเลยค่ะมีหลายอาชีพหลายงานหลายเส้นทางมากๆเลยให้คุณเลือกนะคะ
อืม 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 เรียกว่าการงานนี่สว่างไสว
สว่างไสวค่ะการงานดีนะคะ
สบาย ครับ
ค่ะต่อมาการเงินนะคะก็ยังต้องนิดนึงนะคะ
การเงินครับ
ยังจะต้องดิ้นรนหาช่องทางแต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งไปริเริ่มลงทุนอะไรมากมายเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะมันบอกว่าคุณยังอ่อนหัดหรือยังขาดประสบการณ์หรือคุณต้องศึกษาหาความรู้มากๆในเรื่องนั้นน่ะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่เสียรู้ทางด้านการเงิน
ครับ อืมอืม
นะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ย มีช่องทางหรือมีหนทางที่จะให้ได้เงินมาโดยแบบไม่เสีย
ครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณใช้ความมั่นใจแล้วก็ใช้ความรู้หรือว่าศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะมันก็จะทำให้คุณไม่พลาดในเรื่องของการเงินที่คุณจะเสียไป
ครับ
นะคะ
ครับ
มันก็ไม่ถึงกับเสียนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันคุณต้องหาช่องทาง stable หน่อยก็คือว่า ให้มัน balance หน่อยนะคะเงินของคุณก็จะดีนะคะ
อืม ครับ
ต่อไปในเรื่องของ
ความรัก
ความรักนะคะ
เป็นไงครับ
ทุ่มเทในเรื่องของงานมากไปไหมคะทำให้ห่างในเรื่องของความรัก
อืม อ๋อ
ค่ะทุ่มเทในเรื่องของงานมากเกินไป
ครับ
ทำให้คุณห่างในเรื่องของความรัก
ครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยให้คุณปล่อยงานบ้างนะคะแล้วก็ ทำหัวใจให้แช่มชื่นบ้างเพราะว่าคุณหมกมุ่นอยู่กับงานมากเลยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้กรกฎาคมนี้นะคะ
กรกฎาคม ครับ
ค่ะ ห่างจากงานหน่อยนะคะหัวใจคุณจะได้ชุ่มชื่นบ้าง
ครับ เพราะฉะนั้นคือก็ถ้าเป็นคนโสดก็คงทุ่มไปเรื่องงาน
ทุ่มเทไปเรื่องงานมาก
แต่ถ้าคุณมีคู่
มีคู่แล้วเนี่ย
ที่เป็นราศีมีน
ค่ะ
ต้องเข้าใจเขานะครับ
ต้องเข้าใจเขาใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะต้องเข้าใจเขา
จะได้ไม่ทะเลาะกันนะฮะจะได้ไม่น้อยใจกันเงี้ย
ค่ะเพราะว่า เขา จะทุ่มเทในเรื่องของงานมากส่วนเรื่องของสุขภาพไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะออกมาอีกแล้วนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณดูแลสุขภาพคุณดีอยู่แล้วนะคะสิ่งที่ดีมันจะออกผลมาแต่ถ้าคุณดูแลสุขภาพไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะออกผลมาให้คุณเห็นมันเป็นเรื่องของสองเส้นทางในเรื่องของสุขภาพนะมันบ่งบอกว่า
ครับ อืม อืม
สิ่งที่คุณทำมาทั้งหลายทั้งปวงมันจะปรากฏให้คุณเห็น
ครับ ครับ
ในเดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนค่ะ
อืม
ฟันธงในเรื่องของสุขภาพถ้าคุณดีอยู่แล้วคุณสบายใจแต่ถ้าคุณดูแลสุขภาพคุณไม่ดีคุณต้องเป็นห่วงกับสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ ก็ชาวราศีมีนทำอะไรไว้เนี่ยนะครับเดือนนี้
ใช่ เดือนนี้
จะแสดงผลละ
จะแสดงผลหลักนะคะถ้าคุณดูแลสุขภาพดีคุณก็จะแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยส่วนเรื่องของโชคลาภคุณต้องทำงาน
อ่า อืม
งานของคุณมันก็ยังขัดแย้งอยู่มันก็ยังไม่ราบรื่นพอที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภเข้ามาได้
ครับ
หรือถ้าคุณจะเสี่ยงโชคก็ยากสักหน่อย
อืม
นะคะ ดวงเดือนนี้ยังไม่เอื้ออำนวย
อ่า
ในเรื่องของโชคลาภ
ครับ
นะคะ ยังลำบากหน่อยในเรื่องที่จะหาโชคลาภเข้ามาให้ตัวเองสำหรับชาวราศี
ฮะ ครับ มีนฮะ
มีนค่ะ
ฮะ ไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำในเรื่องของการเงินนี่ก็
ไม่แนะนำค่ะ การเงินก็
ขอให้มีความรอบคอบในการบริหารกระเป๋านิดนึง่
มีความรอบคอบนิดนึง ใช่ใช ใช่ค่ะมันก็จะดีขึ้นนะคะ
นะครับ ครับผม